No no Charlie Charlie don't Charlie don't give.
No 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 go
Go?
and go
Why?
หลอกเล่นหลอกเล่นอ่า you ทำงาน you กินไม่ได้ I กินได้ I can eat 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 you work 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 กามิน
Okay. I I I work. Okay, I'm alone.
เขาไม่ห้ามกินข้าวใช่ป่ะตอนไลฟ์แบบไม่มีใครห้ามหรอกถ้าลูกค้ามีแล้วก็ ไม่ไม่บางบางลูกค้าไม่ให้ครับผม บางลูกค้าไม่ให้แต่ผมก็บอกมีอะไรก็ด่าฟ้างกระด่าปู
เอ๊ะ
กระด่าพี่แซมเอา
เอ๊ะ หนานี้
นี่มีมีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวกับอันนี้อันนี้ดีดีอย่างไรดีกุด
อ่ะ อ่ะ
อย่างไร
D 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 real real จริงจริง
อ่า
D
อืม
อ่ะอ่ะ one จากการสิวแรงดวนในแปดชั่วโมงสิวยุบไว้ลูกอักเสบกุนส่งจริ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 ง trust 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 trust
อร่อย
อะไร
กินไหม หิวไหม
I I I can eating.
ย่า
ป้อนไหมป้อนไหม
What what food name?
ขนมปัง
สังขยา
เอาแค่ขนมปังให้ได้ก่อนขนมปัง
ขนมปัง
อืม
Really?
นะ เฮ้ย
ยากรังหนู
อะไรยาวไปนิดนึงนะเออ
ยากรังหนู
อร่อยจริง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 กินได้กินได้ไม่มีใครว่าลูกค้าว่าอะไรว่าว่าว่าคุณปู
อืม
อืม
ไม่เป็นไรเป็นสีเขียวสีลูกค้า
ไป อร่อย อร่อย
อร่อย
ใครซื้อมาวะเนี่ย
พี่เจค่ะ
วันนี้วันนี้อุตส่าห์จะอดข้าว
โธ่ ซื้อมาให้การบินอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมกินเอง อืม อร่อยป่ะอืม
อืม ยูเซริน เอส โอ เอส เซรั่มโลเซียนอ่ะ맞나?
ลดเสียงให้บอกลดเสียงหน่อยดิไอเบสลดเสียงดิ
โลเซีย sorry sorry sorry
เออ
โลซิลแรงดวงในแปดชั่วโมง
ลดสิวเร่งด่วนในแปดชั่วโมง
โลซิลแรงดวงในแปดชั่วโมง นี่
ฉันจะพูด
ฉันจะพูดภาษาไทยให้ได้เยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ว้าว
ว้าวเริ่มไวคูณสองแล้วนะครับตอนนี้อ่าเก่งจริงๆนะครับ
ว้าว
เก่งมาก
ผม
เอาอีก
เราเรามีอันนี้อ่านว่าอะไรผมอ่านฟังอืม
มันมันเอส <laughs> มัน เอส โอ เอส เซรั่มอ่าสารลดอักเสบกุนส่ง
สาร
สาร
ลดอักเสบ
อ่าสารลดลดอักเสบสารลดอักเสบ
เนี่ยลด
ลด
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 ยา
สารลดอักเสบคุณส่งสารลดอักเสบคุณส่งสารลด
อ่า อืม ก็ก็ remember
สารลดอักเสบคุณส่ง
นะพูดไม่ชัดทุกคันว่าไงวะเนี่ยสารลดอักเสบคูณสองอ่า พี่แซมมองแล้วอมยิ้มคิดอะไรอยู่อ่ะ
You said in and I hear here here.